มาจากประเทศอะไรนะประเทศอะไรนะ
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์ก
กล่องนี้มาจากลักเซมเบิร์ก
ถูกต้องใครมีงานนี้อยู่บ้านคือรวย
เชี่ย เฮ้ย
My God งานดีเวอร์ สวัสดีครับผมผมยกโลดิโดสุดหวานจะหนามาภาคร้อยสถิติที่สาม วันนี้ครับผมกลับมานี่เลยกับงานที่เรียกว่าเป็น Limited Edition หรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยออกจะทำกันมานะครับสำหรับงานนานาโนะไทไซหรือว่า 7 บาปของเราเนี่ยครับแล้วก็อันนี้ที่เราได้มา 2 ตัวเนื่องจากงานซือเมเอ็กซ์ต้านะครับนั่นก็คือคิงและบันนะครับผมอันไหนคิงอันไหนบันนี่กล่องเขียวนี่คิงนะครับผมนี่บาปแห่งความขี้เกียจครับเป็นสัญลักษณ์หมีนอนขี้เกียจอยู่นี้เลยนะของยังใหม่อยู่เลยทุกคนยังอยู่ในซองขาวอยู่เลยฮะเราเพิ่งเอามากันสดๆร้อนๆนะครับผมแล้วก็นี่ครับบาปแห่งโลภะหรือว่าโลภนะฮะเจ้าบันนั่นเองนะครับผมเป็นเหมือนจิ้งจอกคือความสามารถของเขานี่คืออมตะแล้วก็ส่วนคิงนี่คือเป็นราชันแห่งภูตนะครับผมภูตผีปีศาจอ่ะเราจะมาแกะรีวิวกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นงานนี้กันมากๆเพราะส่วนตัวเองผมก็ตื่นเต้นกับงานนี้มากก็เช่นกันนะครับผมถามคำถามว่าใครครับผมอยากเห็นกูนั่นเองฮะตื่นเต้นมากได้มาปุ๊บต้องแกะปั๊บนะครับผมในบรรดา7บาปเนี่ยผมยกให้เลยนะว่าคู่นี้คือเป็นคู่กัดกันเลยนะครับมีทั้ง7บาปใช่ไหมแต่มีบาปที่8คือบาปหนาครับนั่งอยู่นู่นนะครับ
ไอ้สัตว์
<laughs> บาปหนาออกมานี่เลยบาปหนา
สัตว์
โอเคเดี๋ยวเราจะแกะตัวแรกกันก่อนเลยนะคนอย่ารีรอนี่ โอ้ยคนดูอันนี้บันนะทุกคนดูอยู่ในกล่องอย่างเท่เดี๋ยวจะแกะดูด้านในแล้วนี่งานซึเมะถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับผมเป็นงานที่ผมไม่ว่าจะซึเมะออกมาแล้วผมจะเก็บงานมานะเก็บมา2งานแล้วก็คือซีรีส์นารูโตะแล้วก็นานาโนะไทไซของเรานั่นเองนะครับผมนี่อันนี้บันวางไว้ตรงนี้เลยเอาดูกล่องคิงกันบ้างดีกว่ากล่องเขียวอ่ะกล่องแยก character มาแล้วสีแดงสีเขียวอย่างชัดเจน
แล้วในซีรีส์เนี้ยมันออกมากี่ตัว
มึงออกมานี่สิมึงเอา <laughs> มึงออกมาคุยดิไม่ต้องสดหน้าสดก็สวยมานี่นะ
ไม่สวย
<laughs> ซีรีส์นี้เหรอสำหรับงานค่ายนี้นะครับผมก็คือตอนนี้ทำออกมาแค่2ตัวก่อนเท่านั้นนะยังไม่ได้ออกตัวอื่น
อ๋อแต่จริงๆจะมีหลายตัว
จริงๆมี7บาปบาปที่ 8คือมึง
7 บาทอุ้ยสัตว์
บาปหนา
มึงไอ้บาป
มึงนั่นแหละบาปหนา
มึงมันบาปไอ้สัตว์
โอเค และนี่ก็คือคิงของเราเองนะครับผมดูกล่องของคิงโอ้นี่ไงบาปแห่งความขี้เกียจหมีดูดิ ดูรอบๆดูรอบผมหมุนด้วยมือให้ดูก่อนเลยด้วยกันด้านข้างของมันสเนกต้างานลิขสิทธิ์แท้นะครับผมดูนี่ก็ด้านหลังของมันนะครับเรามาดูงานด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มแกะจากคิงก่อนแล้วกันนะครับผมมันลุกแล้วมันลุกแล้ว มันไปไหน
เว้ย
เฮ้ยมึงต้องมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าแกะกันเลย อะไรมีตัวอะไรยืนเฝ้าไปแล้วทำไมมันยืนคุมอะไรขนาดนี้ มึงมาข่มข้างกูกันทำไมอ่ะเข้ามาดิ
ยังไง
ยังไงมาโต๊ะมา
อะไร
โอ้ก็จะมาลีลาเนาะ
นี่ขออนุญาตนะ นั่งผมก่อนหน้าสดด้วยเนาะ
ได้ ไอ้สะอาดเอาหน้าผมออกจากนู้นอ่ะคาดพอมั่นใจยัง
มั่นใจแล
มั่นใจแล้วโอ้เคขอเสียงตอบรับขอเสียงตบมือให้กับคุณเฟบรี24 hour
ว มาแล้ว ยังไงตัวนี้คืนบาปพรหมพิรามเหรอ มันกี่บาปนะ7ใช่ปะ
7 บาท อันนี้คือออกมา2ตัว
ออกมา2ตัวแสดงว่ามันต้องมี7
ก่อน
generation 7ตัว
คิดว่าอาจจะมี7คอลเลกชันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะนี่มันทำออกมา2สัญลักษณ์แบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นอีก5ตัวที่เหลือก็ต้องออกมาให้เราสะสมเช่นกันก็เลยเป็นที่มาว่าเราต้องซื้อเก็บตัวนี้ไว้
เออ แต่นี่คือใหม่กิ๊กกากมากเลยคือแกะออกมาจากซีนเลยนะ
คือความพิเศษที่เป็นซึเมะเนี่ยคืออะไรวะงานมัน limited มากๆไม่บ่อย
limited ทำไม่บ่อยทำไม่ซ้ำอีก5รุ่นออกมาแปลว่า2รุ่นที่ออกมาก่อนก็จะไม่ผลิตซ้ำแล้ว
ใช่คือพอปุ๊บนี้ราคาขึ้นทันทีแน่นอนใครมีงานนี้อยู่บ้านคือรวย
ขนลุกเลิศ เชี่ยไปก่อน
โอเคแกะกันดีกว่า
ไม่แล้วมันก็ต้องแหงนขึ้น
อ๋องี้เหรอ
แล้วก็ดันออกเว้ย
อ๋อว่า
กูจำได้จ้ะเพราะพี่ปังเขาทำจ้ะ
เฮ้ย นี่มึงนักแกะโมเดลดีกว่า
บอกรอ
ใครที่ยังสนใจตัวนี้อยู่ที่ Yokudo Figure ยังมีนะครับงาน limited มีนะฮะ
นะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะแกะคิงให้ดูก่อนนะ
อุ้ย
กินได้ว่ะ
ยังไง
โอ้ ไอ้เหี้ยดีเวอร์กลิ่นเนี้ยกูชอบกลิ่นเนี้ยมันคือกลิ่นของซูเมะ
เออ กลิ่นอวัยวะเพศอ่ะ
สีแพงสีแพง
มาจากประเทศอะไรนะประเทศอะไรนะ
อวัยวะ
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์ก
กล่องนี้มาจากลักเซมเบิร์ก
ถูกต้อง
Yeah.
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์กเท่านั้น
โตขอคำว่าลักเซมเบิร์กดังๆขอ1 3 4มา
ลักเซมเบิร์ก
ขออีกทีโต
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์ก
อ้าวชัดเจน
มาจากลักเซมเบิร์กทั้งสองกล่องเลยนะ
ลักเซมเบิร์กทั้งสองกล่องแน่นอน
My God คือเครื่องมาจากลักเซมเบิร์ก
มาลงที่ Yokudo Figure Store
สองกล่องเลย เท่านั้น
ใครสนใจอยู่ก็สั่งกันได้นะครับผมผมจะเปิดแล้วนะโอเคผมจะเปิดตัวคิงให้ดูก่อนนะครับผมทุกคน นี่คิงเป็น
เฮ้ย
PVC ระดับเทพนะครับของค่ายนี้ผมพูดเลย
พูดเลยนะ PVC ของค่ายเนี้ยถ้าเปรียบเทียบเนื้อ detail นะเหมือนเรซิน
โอ้โหถูกต้องครับผม
เหมือนเรซิน
นี่แหละคำพูดที่คุณจะผมจะพูดกับทุกคนว่าเหมือนเรซินมากเนี่ยดูน้ำหนักเบาไม่หนักมากแถมการลงสีเนี่ย work มากขนาดไหนดูการซีลตั้งแต่มาการซีลนี่ห่อโฟมแบบบางๆมาให้ด้วยนะ
อันนี้คือเปิดซิงกันให้ดูเลยนะ
เปิดซีลให้ดูเพราะว่าเป็นมือหนึ่งนะฮะ
เป็นมือหนึ่งนะจ๊ะ
มันจะแปะรอบๆมาอย่างนี้
รุ่นเนี้ยถ้าเป็นไปได้ใช่ไหมคุณตุ๊กยังไม่มีมือสองในโลกเนาะ
ยังเนี่ย
บอกเลยยังไม่มีมือสองนะจ๊ะของเข้าปีหน้านะอันนี้คือ
ของเข้าปีหน้านะ
pre order สำหรับ exclusive case เท่านั้น
อันนี้เอาเข้ามาก่อน
ใช่
exclusive case เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไทยเราต้องสั่งมาจากลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์ก
Yes.
ลักเซมเบิร์กเท่านั้นนะถึงจะมีนะจ๊ะ
โอเคนี่ดู My God งานดีมากนี่มึง
มึงแค่ฐานน่ะแค่ฐานก็ตาแตกแล้ว แค่ฐานใสเหมือนเรซินแพงๆเลยค่ะ
มึงเชื่อกูไหมกูไม่เคยผิดหวังกับงานซูเมะเลยนะเว้ยกูโคตรชอบและงานซูเมะคือ
มึงโอ้โห
นี่เขารักษามาตรฐานอะไรของเขารู้ป่ะสีดูการลงสี
ถูก ดูเหมือนเรซินมาก
นี่คือ PVC นะเว้ยและงานซูเมะคือจะมีสัญลักษณ์ของเขาทุกงานเลยนั่นคือนี่ใต้ฐานก็จะมีเขียนตรงนี้ไว้ว่าเป็นอะไรดูนะครับ
คิง
เป็นชื่อของตัวละครแล้วก็ตามด้วยค่ายแล้วก็วันที่ผลิตนะฮะทุกคนนี่ดูเป็นอย่างนี้คริงนะครับ
เขา จะบอกว่าถ้ามีโอกาสรีบไขว่คว้าไว้นะฮะเพราะว่า
ตัวนี้ limited แน่นอน
มัน limited มากมันไม่ได้เข้าไทยมันไม่ได้อยู่ในโซนเอเชียอย่างนี้เหอะ
ใช่เอามาชิ้นต่อไปนะครับไอเฟรมหยิบมา
จริงชิ้นนี้เลยนะจ๊ะเมื่อกี้เราดูในส่วนของฐานแล้วนะให้ตายเถอะโรบิน
นี
นี่คืออาวุธที่แบบ
อาวุธของคิง
detail โย
ดู detail มันดิดู detail ใช่
อุ้ยมึงดำจังเลยอ่ะ <laughs>
<laughs> นี่คืออาวุธของคิงนะครับผม
เธอ
ถ้าเป็นในเรื่องในอนิเมะ
ยังไง
มันจะสามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้คิงอาจจะชอบนอนบนหมอนอาวุธอันนี้ก็จะกลายเป็นหมอน
อ่ะฮะ กลายเป็นหมอนให้นะ
ใช่แล้วก็จากถ้าใช้ในโหมดต่อสู้คิงก็จะทำเป็นหอกแล้วหอกเขาจะมีแบบว่าเป็นหลายรูปแบบอะไรอย่างนี้อันนี้ก็
ก็คือเป็นได้ดั่งใจเขาเนอะ
ใช่และนี่คือทุกคนมือไม้สั่นหมด
คือสิ่งที่ เรา
มันก็ดีมันก็ดี นี่คือความไฮไลท์ของเรา เฮ้ยมึงนี่คือคิง
สวยมาก สวยมาก
นี่ดู ดูดิทุกคนเห็นไหมดู detail รอบๆ
มึงทำไมเขาทำ detail ได้ขนาดนี้สีไม่เลอะไม่มีตำหนุ
นี่แหละคือซึเมะคือตำหนิน้อยมากซึเมะให้ดี
ละเอียดมากนะลองเทียบกับตัวที่บ้านกันนะคะทุกคนอ่ะดูหัว
เนี่ยถือว่าเป็นงานคิงของแท้นะครับผม
ของแท้แน่นอน
แม่งให้ detail ยันอะไรรู้ป่ะเงาเล็บอะเงานิ้ว
เงาเล็บเงานิ้วเอาร่องนิ้วอ่ะ
อะ เป็นร่องนิ้วเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นร่องนิ้วคือแสงตกกระทบอะไรเขาทำหมด
คือถือเพียวๆอะอย่างที่เฟรมพูดมันเหมือนเราถือเรซินจริงๆนะ
เราถือเรซินเลยนะถ้าเกิดตัว detail แบบนี้เพราะว่ารายงานสเปคสีระดับนี้ได้เนี่ยยากจริงๆส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะไปทำในเรซินแต่อันนี้คือทำลงไปใน
ดู ใช่ ใช่
PVC ซึ่งดูไม่ออกเลย
มันมีน้ำหนักเหมือนกันนะจะประกอบเข้าแบบเข้าล่างแล้วเนี่ยมันเป็นงานแรกๆที่ดานาโนไทไซทำออกมาแล้วทำให้ทุกตัวละครมีเอฟเฟกต์แล้วดูมีชีวิตดูนี่ยืนบนฐานนะอ่ะนี่ดูบนฐานแล้วก็นี่อาวุธของมันมันจะใช้อาวุธอยู่ประมาณตรงนี้นี่คิงอาวุธนางจะเหาะได้อาวุธเขาจะเหาะได้ระวังนะมันหัวระวังเดือยระวังอะไรเวลาเอาเข้าไปอย่างเงี้ยเอาให้มันเข้าล็อกก่อนนะทุกคนมันเข้ายากนะตรงเนี้ยคือมันจะอยู่ด้านหลัง
อ๋อ ทีละทีละ ใช่ใช่
อย่างเงี้ยคือเข้าสนิทมันจะเป็นอย่างนี้
ให้มืออย่างละเอียดนะจ๊ะเห็นปะ
มันจะยืนเข้าไปได้อย่างนี้
อุ้ยสวยมากสวยมาก
อย่าไปฝืนมันนี่ดูคนดูคอมโพสดูใกล้ๆจะไป
โพ ดยังไง
นี่คือประกอบเสร็จแล้วนะเห็นไหมทุกคนจะเห็นใช่ป่ะดูด้านหลังพอเราประกอบมาเห็นป่ะไหลลอยข้อต่ออันนี้คือข้อดีของงานโมเดลแล้วก็ของซูเมะด้วยหลายๆงานที่แบบเห็นป่ะ
ต่อเลย ซื้อไหม จุดขายเขาเลยนะงานละเอียดเก็บซ่อนสีทุกอย่างร่องรอยทุกอย่างคือดีเนียบอีก5รุ่นที่ออกมา2 รุ่นนี้หยุดผลิตนะคะแล้ว
แน่นอน เตรียมตัวราคาขึ้นเลย
เตรียมตัวราคาขึ้นเลยกว่าจะถึงรุ่นที่7ตัวนี้ราคาไปถึงไหนละ
ราคาขึ้นเลยแน่นอน
บอกเลยบอกเลย บอก
มาตัวต่อไปกันเลยเจ้าบันของเราบาปแห่งความ
ขออนุญาตเปิดนะกระดก แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ถ้าเกิดจะซื้อกับ Kudo Figure Store เนี่ยต้อง pre-order นะคะเพราะว่าเราสต็อกไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างจะต้องนำ
หมด
Import เข้าอย่างเดียว 100%
หมดครับหมด
ไม่มีที่ใดในไทยต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่ามันมาจากลักเซมเบิร์กนะ
ครับผมถ้าใครสนใจก็สั่งมาที่ Yokudo Figure Store ได้ครับ
ถูกต้องอ่ะ
ตอนนี้เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้ว
เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวละ
เพราะว่าขาดคู่ไปแล้วเรียบร้อย
ถูกต้องค่ะ
เหลือเศษก็แค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วนะครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นนี่นะนี่ก็เอาตัวเดียวก็เอาไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าตัวไหนจะหยุดผลิตก่อน
เอาไว้ก่อนเลย ใช่อันเนี้ยเขาทำ character นี้ออกมาเพื่อเอาใจสาวๆเลยนะเอาใจสาวๆแน่นอนคือตัวนี้คือสาวสาวๆจะชอบมากที่สุดเลยนี่ก็คือตัวนี้เฮ้ยครับบันของเรามาเป็นความโลภนะครับผมเป็นจิ้งจอกนี่เองฮะสัญลักษณ์ของเขาเป็นจิ้งจอก
จ้ะ
ถึงเวลาจะต้องแกะ
ด้านล่างคือยิ่งใหญ่อยู่นะ
ยิ่งใหญ่คือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นงานออกมาแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ให้เราเล่นนิดหน่อยนะฮะดูถุงนะถุงแม่ง
มีความส้ม
fierce สุดถุงแม่งนายแบบ เฮ้ยเนี่ย
Oh my goodness Oh my goodness Hello baby ยิ่งใหญ่มากฐานด้านล่างยิ่งใหญ่มาก
ดี นี่เป็นโซ่
ลายดิน detail ดินที่แตกออกมานี่คือสมจริงมาก
ดูลายดินที่แตก เห็นปะและดูนี่เห็นไหมบันซื้อเมเอ็กซ่าแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์แท้นะครับยาวๆระมัดระวังกันหน่อยในการต่อประกอบ อันนี้คือโคตรสวยแล้วมาตัดกับสีเขียวนะมึง
มึงขอถือเป็นบุญมือหน่อยเถอะ
ให้ถื อ
ดูชุดดู detail ชุดดิ
ดูนี่ดูสีแดงแบบ
ความแดงดิ ความแดง โอ
โอ้ย
้ย
detail ผมนี่แหละคือแบบ
โอ้โห
สวยเอาจริงตัวนี้ถ้าเกิดมีอาวุธให้มันชัดเจนคือบันจะพกกระบองคู่
ดูชุด กระบองโค
แต่อันนี้ก็ไม่มีกระบองคู่แต่กลายเป็นโซ่ตรวนแทนเป็นโซ่ตราบาปแต่อันนี้คือดี
ไม่อันเนี้ย อาวุธเขานี่แหละมันมาอยู่ตรงเอฟเฟกต์เขาเลือกใช้โซ่สองตัวนี้
แต่อันนี้คือดี นี่ดูสิ ผมชอบ detail ดินมากๆเลยคือดินมันดีอ่ะ
จริง
ดินมันดีเดี๋ยวจะประกอบคู่กับเจ้าคิงนะฮะประกอบถูกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่าไม่ถูก ว่าไม่ถูก
มันจะยืนยังไงยืนอย่างทิ่มนะเนี่ย
มันไม่ใช่ อีดาวประกอบผิด ใช่
จริงใช่มันเกี่ยวกับสมดุลนะถ้าเกิดประกอบผิดฝั่งอ่ะทุกคน
เก็บ มันก็จะไม่ได้ส่วนสัดส่วนอยู่แล้ว
นี่มันจะเหยียบโซ่อย่างเงี้ยดูทุกเผื่อทุก
ต้องเตือนก่อนว่าตอนที่ใส่โซ่เข้าไปเนี่ยจะมีข้อโซ่เขาอันหนึ่งที่ชี้ขึ้นมาต้องระวังการกดลงไปเดี๋ยวโดนอันนี้หักนะครับ
นี่ตรงนี้นะให้เท้ามันเหยียบอย่างนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่เห็นป่ะโชว์มันต้องเป็นทิ่มขึ้นมาอย่างนี้มันถึงจะยืนได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะล้มนี่คือคิงและบันนะครับผมที่ประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยก็คือถ้าเราดูแลดีโมเดลมันก็จะดีตามสภาพที่เราดูแลนะครับผม action pose ของ 2คนนี้คือเขา
จริงค่ะ ถูกต้อง
pose ตาม character ในตัวการ์ตูนอยู่แล้วนี่ก็จะมีความแบบจิตๆนิดนึงโอเคนี่คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างคิงกับบันนะครับผมหมุนแล้วเปิดไฟ โอเคครับผมนี่มาดู detail รอบๆผมจะพูดเกี่ยวกับ detail ของรายละเอียดงานนี้กันอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมสำหรับงานคิงและบันนะครับผมอันนี้คือตัวบันเนี่ยผมไม่ติดอะไรเลยคือ
ยังไงจ๊ะ อ่ะ สวยจริงสีแดงคือสวยมาก
มันสวยนะผมชอบ สีสวยสดแต่ก็อาจจะติดในนิดนึงของเรื่องของ action pose นะที่มันก้มต่ำขนาดนี้นะมันก็มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่ว่าจะมีแนวโน้มที่มันจะโค้งแล้วก็คิงนะครับส่วนตัวคิงเนี่ยคือโอ้โหออกมาด้วยแบบเอฟเฟกต์นี่คือกำลังกิ่มๆพอดีพอดีเลยนะฮะหงหอกเนี่ยคือ action pose เนี่ยผมชอบมากที่สุดเลยเฟรมกูชอบมากเลยมันรู้สึกว่าเป็นคิงและบันจริงๆนี่แหละมันเป็นคิงและบันและทุกคนคิดดูนะถ้ามันออกมาครบทั้ง7บาทแล้วยืนเรียงกัน7ตัว
อ่ะ ช่ำอ่ะ ใช่ในขณะที่รุ่นที่ไอ้3 ถึง 7จะมาเนี่ยสองรุ่นนี้เขาไม่ผลิตให้แล้วนะถ้าเป็นไปได้รีบคว้ารีบเอาซะ
ถ้ามีก็คือเก็บสะสมกันไว้นะทุกคน
ถูกต้องค่ะแล้วสองตัวนี้เราไม่ได้ขายนะฮะ
อันนี้คือเก็บส่วนตัวเลยคือต้องเก็บราคาขึ้นแน่นอนบ้านปลายนะครับผม
เพราะยังไงเนี่ยเราก็ไม่ปล่อยราคาเดิมที่เราได้มาแน่ๆอันนี้ต้องพูด
ตอนนี้เหลือแค่1ตัวเท่านั้นคือบันนะครับที่ร้านแต่ว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะสั่งเพิ่มอะไรเงี้ยก็
เอางี้แล้วกัน
สั่งมาได้
สองตัวนี้ยังไงเราก็ list เป็นสิ่งที่เราจะเก็บไว้เก็งกำไรอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ส่วนอีกตัวหนึ่งเรายังให้โอกาส อีกตัวหนึ่งเรายังให้โอกาสนะสำหรับใครที่ต้องการ pre-order หรือว่ายังไงเรายังให้โอกาสสำหรับคนที่ดูคลิปนี้
ครับผม
ยังมีโอกาสที่เราจะซอสให้
นี่แหละคือข้อดีของงานซูเมะงานซูเมะคือเขาจะไม่ได้ผลิตอะไรที่มันซ้ำๆเท่าไหร่
เขาไม่ทำเจเขาไม่ทำซ้ำถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ในส่วนของราคาของมันตก
ราคาตก นะครับผม
เพราะนี้แหละคือสินทรัพย์ที่เก็งกำไรได้
ถูกนี่
แล้วยังมีอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะอยู่ข้างหลัง
ตอนนี้เหลือหนึ่งตัวนี่ไปดูเลยนู่นหนึ่งตัวนะครับผม
เหลือนี่หนึ่งตัว ไม่แกะนะอันนี้คือของใหม่เราจะไม่แกะเราจะไม่แตะต้อง
หาได้นะครับผมที่ Yokudo Figure Store นะครับ
เท่านั้น
โอเคก็ใครที่อยากประมูลของนะครับก็มาง่ายครับที่เพจ Yokudo Figure Store หรือว่าใครที่สนใจในเรื่องของแบร์หมีก็ทักมาเลยครับที่เพจบ้านหมีแบร์นะครับผมคลิปหน้าครับอยากจะให้เป็นรีวิวในเรื่องของอะไรอนิเมะอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะครับผมหรือว่าอยากให้เปิดกล่องสุ่มบอกมาเลย
ถูกต้อง อยากให้เรารีวิวของอะไรที่ตัวเองสนใจอยู่คอมเมนต์ได้เลยไม่ว่าจะแลแค่ไหนเราจะพลิกแผ่นดินหาอย่างเช่น2ตัวเนี้ย
โอเคเดี๋ยวไปหามาให้
ลักเซมเบิร์กอ่ะกว่าจะสั่งเข้ามาได้ไม่ใช่ง่ายๆ
ใช่
แต่ถ้าอยากรู้กันไม่ใช่ปัญหา
นี่
จะพลิกแผ่นดินหาเอามาให้เลย
โอเคเราจะลาไว้กับคิงและบันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันครับคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย